ของโรงพยาบาลแมท
น้ำเกลี้ยงกับความดันเท่าไหร่
นี่ไงแมทน้ำเกลี้ยง เอาแม่กงถือด้วยแล้วก็ อันนี้ให้โรงพยาบาลอีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเจ็บก็ แม็กไหมอ่ะ มีน้ำเกลี้ยง เดี๋ยว
เจล ไม่แข็ง
น้ำเกลี้ยงข้าวทีหลังได้มาก่อนเลยเยี่ยมมาก อันนี้8 ยืมเครื่องมาถ่ายก็ได้
มันควรไง
โรงพยาบาลโนนคูน ของโรงพยาบาลนะคะ เอานี่ไงเตรียมไปแล้ว
แม่รถ
ยังไม่หมดค่ะ เบญจลักษ์ไม่6นะคะ6โรงพยาบาล ให้มันบิดไป กลัวมันใช่ไปเป็นพิเศษ โรงพยาบาลใหญ่ก็ไม่ค่อยได้แล้ว เดี๋ยวต้อง
เยอะเลย
อันนี้โรงพยาบาลเล็ก
คนเรื่อย
เจลล้างมืออันนี้2โหลนะคะ 2โหลเนาะค่ะอันนี้ให้ค่ะ ห่วงประชาชนนะคะห่วงชาวบ้านเนาะ เราก็อยู่กับอบจ.อยู่กับจังหวัดศรีสะเกษมานานแล้ว ก็เป็นสจ.เป็นนายกมาก็หลายสมัยแล้วเราก็ได้จิตสำนึกกันนะคะเราก็ห่วงชาวบ้านนะคะถ้าเป็นอะไรมาเราก็ทุกข์ใจร้อนใจนะคะถ้าชาวบ้านอยู่สุข อยู่ดีมีสุขเราก็ดีใจค่ะ